ถ้าคุณอยากได้รถเก๋งมือสองที่ทนทานที่สุดในจักรวาลนี้ฮะ เอา Altis คันนี้ไปใช้ครับ แล้วคุณจะลืมไปเลยว่า feel การขับรถไปซ่อมที่อู่เนี่ยมันเป็นยังไง เอาละครับ ใครที่หารถเก๋งราคาไม่แพงสายอึดถึกทนสภาพใหม่ๆ แบบนี้อยู่ Toyota Corolla Altis คันนี้ไม่ทำให้คุณผิดหวังแน่นอนครับ เนื่องจากรถรุ่นนี้เขาผ่านการพิสูจน์ในบ้านเรามานานหลายสิบปีแล้วว่าทนจริงทนจัง ทนจนแบบว่าใช้กันจนเบื่อแล้วผ่อนกันจนหมดแล้วยังไม่พังให้เลยอะครับ ถ้าใครที่นึกภาพไม่ออกว่า Toyota Corolla Altis เขาทนขนาดไหน เอาเป็นว่าถ้าตอนนี้ลูกคุณเรียนอยู่ชั้นอนุบาล รถรุ่นนี้เขาจะเริ่ม maintenance หนักๆ อีกทีตอนลูกคุณเรียนอยู่มหาวิทยาลัยอะครับ บอกเลยว่าทนเวอร์ แล้วยิ่งเป็นรถมือ 2 สภาพใหม่ๆ แบบนี้ของ Big Auto นี่หายห่วงครับ ใช้งานกันยาวๆ ได้แบบยาวเลยแหละ ซึ่งใครที่สนใจรถรุ่นนี้ติดต่อทำเรื่องจองรถกับ Big Auto ได้เลยครับ และถ้าคุณเลือกออกรถกับ Big Auto ได้แล้ว อย่าลืมไปใช้สิทธิพิเศษส่วนลด 100 บาทสำหรับบริการล้างรถระดับพรีเมียมที่ร้านล้างรถโปลีเคมทั้ง 21 สาขาด้วยนะครับ